สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี คลิปนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับกับสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ สถิติของสูตรก็เข้ามา 5 งวดล่าสุดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเอามาฝากกันให้พิจารณาดูนะครับเพราะว่ามองว่าตัวเลขที่จะได้ก็ คิดว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับ ก่อนที่จะดูสูตรเราก็ดูคำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคต เราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับวิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้สถิติ 5 งวดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก 4 1 1 นะครับ งวดแรกนะครับ9บวก5เป็น 14นะครับได้เลข 4 4 ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักร้อย งวดแรกนะครับเข้ามาที่หลักร้อย งวดต่อมานะครับ1บวก6นะครับได้7นะครับ7ตัวเดียวเพียวๆนะครับงวดนี้เข้ามาที่ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก3ได้6นะครับ6ตัวเดียวเพียวๆนะครับงวดนี้ออก6 5 2นะครับ เข้ามาที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก9เป็น17นะครับได้เลข7 7ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับกับผลรางวัลที่ออก8 7 3นะครับ เลข7นะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10นะครับได้เลข0นะครับกับผลรางวัลที่ออก 907 นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับเลข 0 เข้ามาที่หลัก 10 นะครับ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ5งวดล่าสุดนะครับเป็นสูตรใหม่ระยะสั้นนะครับ เอามาฝากกันเผื่อว่างวดนี้ไปต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับ8บวก2นะครับ ได้10นะครับได้เลข0ได้เลข0เหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วได้เลข0งวดนี้ได้เลข0 16 เมษายนนะครับ66 0ตัวเดียวเพียวๆจะมีมาหรือไม่นะครับจะมาในตำแหน่งไหนนะครับเลข0ตามสูตรแล้วก็ งวดนี้ก็ยังเด่นนะครับเลข0จะมาไหมแต่ที่คำนวณไว้ลงไว้นะครับเลข0ผมก็ เล็งไว้ที่หลักร้อยนะครับงวดนี้จะมาไหมนะครับหลักร้อยนะครับเลข0 3สูตรเทียบชนที่ลงให้ดูก็ ชนกันที่เลข0นะครับ เป็นตัวเด่นในหลักร้อย จะมาไม่มาอันนี้เราก็ มารอลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ2ตำแหน่งนะครับสั้นๆที่เอามาบวกกันนะครับมาจากไหนนะครับก็มาจาก หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักร้อย เลขท้ายครั้งที่2นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้ เลข0นะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับชอบถูกใจตรงใจนะครับค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ